อ้าวสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยกับพามาตามแม่เฒ่าเด้อนะครับเขาสองงวดซ้อนนะครับงวดก่อนเพิ่นก็ให้ สองแปดนะครับกับ เจ็ดหกเขาเต็มเต็มนะครับงวดนี้ก็เขาอีกคือเก่าเลยคุณยาย เขาอีกแล้วความฝันคุณยายว่าทะเลาะกับน้องสาวไหม
อืม
มีได้ว่าตีเก้าศูนย์มาเลยกับกลับหัวพร้อมเก้าศูนย์หกศูนย์ เขาตรงๆนะครับสำหรับแม่เฒ่าในงวดนี้แม่นะครับสองงวดซ้อนแล้วคุณยาย
ก็บอกว่าเก้าศูนย์เยอะกว่าสี่เก้าศูนย์
เออผมก็ตีกลับหัวไอ้ความงวดเนี่ยเลขย่ายมาหลายตัวแม่ย่ายให้ตาหกศูนย์เก้าศูนย์ตัวเดียว หมอรวยก็เลยกลับซอยซื้อ กลับเป็นเก้า หกศูนย์ กลับย่ายตีเก้าเก้าศูนย์นะนะมันมันเลขสองตัวหนึ่ง
เออมันเลยเลยกลับได้เว้ย
เออมันเลยกลับได้เพราะว่าเลขเก้าศูนย์ตัวเดียวนะ
มันมีตัวเดียว
ครับผมก็เลยว่าเอา ให้ซื้อเก้าศูนย์กับซื้อหกศูนย์น้ำนะครับตัวเดียวกัน
อาจสิแบบมันเป็นตัวเดียวกันเลยติ
แม่นโอ้
เออแต่
ยคุณยายไหม
แต่เขาทาอยู่ได้เนาะอัน
เออ
หมอรวยกับเขาทาอยู่
เอ้ ยแต่ว่าบอกกบกบมันเนาะ
เออ
แม่
เต้ไม่ได้บอกยายแต่ยายไม่ได้เบิ่งน้ำบ่
แต่เรื่องตะความฝันมันก็จีเอาก็จีบ่ถือ้
โอ ยายเลยซื้อแต่เก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่นะครับคุณยายบ่ถือเด้อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผู้ใด ซื้อเลขนะคุณยายพ่อมีโชคมีชัยอยากซอยคนเหลือคุณยายก็สามารถติดต่อทางหมอรวยได้เด้อนะครับเดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับคุณยายเขาสองงวดซ้อนแล้วงวดแรกเขาทั้งบนเขาทั้งล่างงวดนี้หกศูนย์เต็มเต็มพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับเขาเต็มเต็ม
เออบ่ยกวาง
เต้เออยายซื้อยืนว่าบนล่างกันว่าเก้าศูนย์
เดี๋ยวให้
ทั้งโบราณทั้ง
อืม
คนเฟีย
แต่ยายบ่ได้กลับหัวเก้าเป็นหกกันวะ
เออ
อืมเสียดายนะคุณยายเนาะโอ้ยนะครับ เอฟ ซี ผู้ใด
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ผู้ใดอยากช่วยเหลือคุณยายข้ามากับผู้เด้อนะครับสามารถติดต่อหมอรวยได้เด้อนะครับ
บนทั้งล่างเฟีย
คุณยายก็ให้เขาสองงวดซ้อนแล้วนะเอ้ยเนาะ
แม่น
เพิ่นปกติเพิ่นสิจำบ่ได้เด้คุณยายน่ะ
บ่ถ้าว่าบ่เคยจำความฝันทั้งเราบ่
อันนี้ได้จำได้สองงวดซ้อนหมอรวยก็คิดในใจเด้พยายาม เอฟ ซี หลายๆว่าไม่เท่านี่ถือคักเด้อหดควันทั้งบนทั้งล่างก็พยายามบอก เอฟ ซี อยู่ เพราะว่าสิย้ำเนาะอีกเด้อเอ้ยว่ามาย้ำได้จักงวดกันนะว่าซั่น
เพราะว่าเราบ่ค่อยฝัน
อืม
เมื่อพัน จับเลขหก
กลับไปพร้อมเลยยายนี่กลับให้เลยหมอรวยว่าอัน
เก้ามาว่า ทางบ่สิ
เลขยายบ่หลายตัว นี่ไม่ยายเลขยายบ่หลายตัวมีแต่เก้าศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์ หมอรวยก็เลย กลับหัวให้เลยว่าหกศูนย์น้ำนะครับสำหรับเลขคุณยายเท่าเด้อนะครับเอาสองงวดแล้ว ฝันอีกไปยายมันขึ้นมีฝันวะ
ก็
ถ้าได้ฝันบ่มันขึ้น
ก็อยากฟัง
<laughs> เอามาเลี้ยงเด้อฝันเด้อมาเลี้ยง เอฟ ซี จะได้
โอ้ยเอากะบอกโตมาเลยเธอมันปึก
เออเทพบุตรเทวดาเด้ยาย
อืม เป็นเทวดา
นะครับก็เอานะครับคุณยายเท่าเด้อนะครับ ออกมาแล้วสองงวดโอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับคุณยาย ปกติเราก็สิจำยังบ่ค่อยได้นะครับลืมหลงลืมลืมแต่ว่าจำได้ฝันได้สองงวด จำความฝันสองงวดก็ได้สองงวดนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับคุณยายนะครับ เดี๋ยวเผยเพิ่นนอนมาแลกกันนะครับมาเลยตามมาอีกเด้อนะครับมื้อเช้านะต้องตามต้องแง่แล้วครับเราช่วงนี้เพราะว่าเลขแล้วเขาพ่นพ่นแม่ตูมาแล้วมาแล้วอุ้ยแม่ตูเพิ่น
ประตูเพิ่นได้แท้ล่ะ
แม่ตูได้บ่ยาย โอ้ยตีน้ำกันกับแม่ตูนะพี่น้อง บ่ได้กลับหัวลงเนาะ โอ้ยผมกลับไปย้ายแล้วในช่อง
ได้บ่ฮะนี่
บ่ หมอรวยกับเขาหมอรวยล่ะมันหลายตัวที่ซื้อน้ำไผ่ไง
บ่ บ่ได้เอาหัวลง
คือกันสิไอ้นี่มาพอลงกันเล่าอยู่ด้วยนี่ อืม
อันแล้วเอาลงทางบ่นั่นเนาะ
เออเออเนาะ เอฟซีก็มีชื่อผู้ซื้อน้ำมีดอกเนาะ
ไอ้เขียวไหมล่ะ ไอ้เขียวน่ะไหม เขียวกับบ่ได้จักได้บ่ได้ไอ้เขียวกับบ่กลับเลขออกเก้าเก้าสี่ซื่อ
เจ้ากับว่ากลับเหมือนกัน เออ
เลขล่างออกตัวไหนจ้า
ๆเก้าสี่
อ๋อ
เก้าสี่
กับซียาย
บนนะจ้า
บนอันหกศูนย์หก
บนหกศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
เขาซื้อมุ้งซอยในแม่บัดนี้
โอ้ยก็ถือเลข
ไม่มีผู้ถือเลขนะครับอ๋อนะครับ
เลขโต๊ะอันมุ้งหลังไงมุ้งเนี้ย
เดี๋ยวมาถามลูกสาว
โอ้ยนางน้ำเนี่ย
ยายนะครับ
น้ำเลขก่อน มุ้งหลังใหญ่
ปกติเราจำอะไรเนาะเอ้ยเนาะยายเนาะ
แม่นเราบ่ค่อยฝัน เราบ่ค่อยจำเราเป็นคนมักซื้อหวยแต่ว่าเรานี่สิบ่ บ่ค่อยฝันเราสิซื้อแต่นำหมู่
อืม
เราเราสิเป็นคนที่บ่ฝันเลยล่ะ
อืม
หัวก็สิมีสองงวดนี่ล่ะที่เราฝันแล้วเราจำได้
ฝันสองงวดซ้อนก็ได้ได้สองซ้อนด้วยนะเลยเนาะ
แม่น เราหั้งตีเลขบ่ค่อยเป็นเราก็ตีคือเรานั่นล่ะ
เขาสองงวดซ้อนเลยเนาะ
แม่น
อืมแต่เสียดายเนาะ
เออ
ได้บ่เลย
ร้อยวันพันปีบ่ค่อยได้ฝันบ่ค่อยได้จำ
แม่รวยก็ซื้อหกหนึ่ง นะครับมิตรพูโอ้ยรวยไม่คือกันเลยเอ้ยข่อยกันเจ้า
ซื้อบ่เอาหัวลงแม่บ่เก็บ
เอาบ้านเลขที่คอยได้บอกหมู่ย่างดีบอกไว้เอาบุกูบ้านเลขที่กู
บ่ บ่กลับหัว
ข่อยก็ลงให้วะเหรอ
จากมึงแล้วกูว่าอีไว้เอาเงินไม่กูกูสิซื้อเลขบ้าน
เออ เออข่อยข่อยก็เรียกบ้านเขาเจ้าอยู่ได้ล่ะ
หอดบ่ลงหอดบ่เอา
เดี๋ยว ได้เว้าอยู่เรื่องเรียกบ้านเจ้าน่ะ
อืมหนึ่งหกศูนย์เลขบ้าน
ได้เว้าดูอยู่ได้ล่ะนะครับ
หนึ่งหกศูนย์คอยซื้อ
อ้าวข้อเดียวกันพี่น้องข้อประกับหัว
คอยซื้อแต่สิบหกหกสิบเอ็ด
เรียกเลยกันเลยตั้งหก
บ้านเลขสองตัวคอยซื้อหกหกศูนย์คอยก็บ่เอา
สิบเอ็ด โอ้ยนะครับเสียดายเทิงย่ายย่ายกับบ่ถือเด้อพี่น้อง
อืม ยายซื้อตัวไหน
ย่ายบอกถืออยู่แต่ว่าย่ายบ่ได้ซื้อ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ย่ายซื้อแต่เก้าศูนย์นี่ย่ายบ่ได้
เอ้ย
แม่นะคือคือบอกถือแค่
หกศูนย์เจ้าคือบ่ซื้อ
อืม เล่าลืมเราบ่ได้เห็นนำ
รถหน่อยมันคือบอกถือแค่
ไว้จีให้อยู่
บอกก็เป็นหยังฮอดเลขรถมันพุ่นแล้ว
เออ เขาสองงวดนะแม่ยาย
มันมัน
อืม
สองงวดงวดก้อนเขาข้างบนข้างล่าง
คนก็ซื้อแต่ศูนย์เก้า
มันซื้อแต่
อืม
เก้าศูนย์
อันข้างบนมันว่า
ข่อยก็ไปซื้อศูนย์เก้าแล้วมันเนี่ย
เป็นตะเป็นตะเตะบ่
อืม
ข่อยยังหามันอ่านบ่เลยมาซื้อ
อีเขียวหน่อยมันซื้อ
ซื้อคือ
ก็จะ
บ่กลับ
เข้าซื้อแล้วไม่บิวไปแล้ว
กลับอยู่นั่นซื้อแต่ข้างบนมันว่า
เออเนาะยายเนาะ
มันกวนตีนเนาะ
เอานะครับคุณยายเพิ่น
มันบ่คุ้นเป็น
เอ
มัน
นะครับ
ฟซีบอกไว้เขาจะคนบ่บุ
ซื้อเลขบ่เป็นคือกัน อีเพ่ง
เขาหลายเด้อข่อย
อีเพ่งถือบ่จัก
อืม
อีเพ่งบอกตัวใดผู้นี่ซื้อน้ำอีบิว
ไอ้เพ่งบ่เห็นไปซื้อเด้มื้อ
ครับเอานะครับขอขอบคุณแม่เท่าหลายๆนะครับ
บ่ยซื้อน้ำอีบิว
เด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางดีๆพี่น้องเอฟซีนะครับ
มันกลับบ่ฮู้อีเพ่งอีเขียวบอกเออไอ้เขียวก็ถามนี่
ผู้ใดอยากซอยคำมาคาผู้คุณยายเด้อก็สามารถ
แต่ว่าไอ้เพ่งมันอยู่หน้า
ซอยได้นะครับนะครับ
เรื่อยๆสิกลับเสีย
อืม ซื้อหมากซื้อผู้ซอยยายเด้อนะครับบ่ได้มีโชคมีชัย
เลขแม่งออกอีก
คุณยายก็ให้เขาสองงวดซ้อนแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาตามให้เด้อครับ
บ่อันนี้เขียวเลยนะมันถือคักๆมันก็จังบ่ได้นะ
ถ้าฝันอีก นะครับ สองงวดซ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
อีเขียวหน่อยติ
มันซื้อเลขว่าเป็นตัวอีเขียวก็ได้บ่ซื้อ
อืม
แต่
อืม
บ่เลขบ่กลับซื้อก็ซื้อตรงๆโลด
ว่าถ้าเบิ่งได้กระตูสิ เออเดี๋ยวกระตูสิได้ด่ามันอีก
อืม
ให้คิดว่าเขาก็หกก็เหมือนตัวเดียวกันเขาพากันว่าเนาะ
เออตัวเดียวกันละยาย ผมก็บอกคือยายฟังอยู่ยายไก่จะลืมเนาะ
เอาอยู่เฮาแห่งลืมซื้อเนี่ยเขา
เออลืมลืม
นั่นล่ะกันดวงบ่มีบ่
เขียนไว้อยู่นี่
ผมก็คือลำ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 ยายเด้อ
ได้
เออเก้าเก้าศูนย์
บ่ซื้อ
เดี๋ยวออกแล้วก็ลงหาย
บอกแต่
อืม
เรื่อง
อืม
บอกแต่บ่รวยว่าซื้อสิบหก
เห็น
หกสิบเอ็ดเด้อรวย
เอายายฟันเอาให้เนี่ยเด้อ
เป็นเลขตัวเดียวรวยเลยครับ
มาเลี้ยงฟันให้เด้อมาเลี้ยง
อืม
เออพอจะเอาตัวแบ่งแบ่งบาท
เอาเป็นแม่นนะยายเฮา เอฟ ซี มันจอบไปเด้อบัดนี้ยายยายเขาสองงวดแล้วเด้อ
ตัวแบ่งแบ่ง
เอาแม่นแม่นใน เอฟ ซี งวดสามไม่ได้เงินใส่เด้อบัดนี้ จำแม่นแม่นบอกลูกเนี่ยเด้อ
เออมัน เข้าเจอไอ้คือบอกเลยกี่กี่กลับไปกลับมาเนาะ
อืม ยายเขาสองงวดซ้อนแล้วครับงวดแรกเพิ่นให้สองแปดกับเจ็ดหก งวดนี้แล้วให้เก้าศูนย์หมอรวยกลับหัวให้พร้อมเป็นหกศูนย์นำนะครับคุณยายแล้วฝันสองงวดจำได้นะครับงวดสามมาฝันฝันอีกพระเจ้าให้ เอฟ ซี นะครับ
มื้อนี้เลขเลขเต็มมันก็มาเก้าหามันก็มาเก้าสี่มันบ่ของ
จะบอกหมอรวยเด้อนะครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหมอรวยจะตามแนวทางให้เด้อนะครับสำหรับแม่เฒ่าในงวดนี้ขอโชคโชคมัน
เจ็ดเก้าเก้า
บ่ของอีแป้งบ่ไกลกับหมู่เฮาดอก
มัน ครับอืม
เจ็ดเก้าเก้าก็เจ็ดเก้า
แต่เมื่อก่อนจะเกิดมันบ่
บ่คันพูนมันก็ลง
เออ
เอานะครับก็ขอบคุณคุณย่าหลายเด้อนะที่แบ่งปัน
ลาง บ่งานนั้น
แนวทางดีๆ เอฟซี
บ่งานเขาเอาเปียกมาซื้อมันคือเลขอยู่
นะครับคุณย่าเขาสองงวดซ้อนแล้ว งวดสามยายจำได้อีกยายสิบอกนะยายเด้อ
ว่ามันซื้อหกศูนย์
บอก เอฟ ซี เด้ออีกงวดหน้า
เขาเปียกบัดโตสองตัวเขาซื้อแต่ศูนย์
เออมือแรกอยากจะขวัญเอา
เออน้ำมันลอยมาสัมภาษณ์เด้อมื้อเช้า
ห้า เอาไปศูนย์หก
แต่เก่าเราก็เป็นจังซี่ล่ะคันเลขออกเราฝันได้จำได้
เอานะครับคุณยายขอบคุณหลายๆเด้อที่แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ
กันหกศูนย์ห้านี่
ขอให้โชคให้มานำแม่เฒ่าในงวดนี้
กันเขาอันซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกเขาก็ได้เงินในเขาเปียกเห็นมันได้สามตัวไหม
เฮงๆปังๆลำๆรวยๆสุขสุขคน บ่ได้อยากซอยคุณยายคามากะผู้ก็สามารถติดต่อ
มันออกหกศูนย์หก
หมอรวยได้เด้อเดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเฮงๆปังๆลำๆรวยๆ
ไปกับฝันว่าเขามาบอก
สุขสุขคนครับ